มื้อนี้มาเฮ็ดน้ำยาล้างจานแบบสูตรบ้านๆ บ่ต้องซื้อสารเพิ่มฟองใดๆ หาเอาในครัวก็ได้ เอาแบบประหยัดสุดๆ แต่ใช้ได้ผลดี ผมจะใช้เทิงบักกูดกับมะนาวรวมกันให้ได้ 1 กิโล ล้างน้ำให้สะอาด ล้างเสร็จแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นๆ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เด้อครับ บักกูดน้ำดีๆ หั่นหมดแล้วจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ นำทั้งหมดไปตั้งเตาต้มครับ เติมน้ำลงไป 3 ลิตร ต้มน้ำให้เดือดเลยครับ หลังจากเดือดได้ที่แล้ว รอให้เย็นแล้วนำมากรอง จะใช้การกรองแบบนี้หรือใช้ผ้าขาวบางก็ได้ครับ ผมจะแยกภาชนะหนึ่งเพื่อจะกรองเศษเปลือกต่างๆ ออกครับ กรองแบบนี้ผมจะใช้มือคั้นเอาครับ น้ำที่ได้จากการกรองแบบนี้ผมจะต้องเอาไปต้มอีกรอบหนึ่ง เพื่อป้องกันบ่ให้น้ำยาล้างจานเฮาติดเชื้อแล้วก็เฮ็ดให้เสียไวครับ หลังจากต้มและเย็นเรียบร้อยแล้ว ผมก็เอามาเทรวมกัน ต่อไปเป็นขั้นตอนการผสมครับ เติมเกลือกินเฮาครับ ลงไป 2 ขีดครึ่ง กวนให้เกลือละลาย เติมน้ำส้มสายชูลงไปประมาณ 3 ถึง 4 ทัพพีครับ เติมลงไปแบบนี้เลยครับ ง่ายๆ เลย หลังจากนั้นเติมซันไลต์ครับ เฮามีติดครัวอยู่แล้วประมาณ 300 ถึง 400 ซีซีครับ ใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วครับ สูตรง่ายๆ แต่ใช้ได้ผลดี กรอกใส่ขวดเก็บไว้ใช้โดนๆ เลยครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากแชร์ฝากติดตามนำด้วยเด้อครับ